Morning ค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกค่ะ ขวัญจะทำเต้าหู้ทรงเครื่องกันนะคะ ไม่เกี่ยวกับฝนตกนะ เต้าหู้ที่ตัดไว้นำไปคลุกแป้งทอดกรอบคลุกให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็นำน้องลงไปทอด เบาๆกับน้องนะ ทอดง่ายมากทุกคนง่ายมาก เนี่ยค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็ตักไปพักไว้นะคะ แล้วก็นำกระเทียมสับมาผัดค่ะ ตามด้วยหมูสับนะคะ หมูสับแล้วก็เราก็จะใส่เห็ดหอมกับแครอทนะคะ เห็ดหอมขวัญใช้เป็นเห็ดหอมแห้ง แล้วก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ปรุงแค่นี้เลยนะคะ เครื่องปรุงมีแค่นี้ แล้วก็จะตามด้วยพริกไทย ใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันนะคะ ตอนใส่แป้งมันต้องรีบคนนะคะ แป้งมันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อน แล้วเราก็จะใส่เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ คลุกนิดหน่อยพอเป็นพิธี แล้วก็โรยต้นหอม เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้คืออร่อยมาก อร่อยจริงๆ ไปลอง